สวัสดีครับ
อา
อ่ามาแล้วครับถามเรื่องอะไรครับคุณพี่ครับ
ค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะ
คือพอดีลูกชายนะครับ โดน กระบวนการตำรวจ ไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดนะครับ
ครับ
แล้วรถ ของพ่อค้ายาเสพติดฝ่าไฟแดงไปไปชนลูกลูกลูกชายผมนะครับ
อืมครับ
ครับแต่เรื่องนี้ ทางการรวบรวมพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่มันจบแล้วครับแล้วเขามีหนังสือเขาเรียกเกี่ยวกับว่าการชดใช้เงินจากกองกองทุนปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือทำเรื่องไปหนึ่งปีครับคุณถนอมแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ
อืม เอ่อแล้วลูกชายเป็นอะไรบ้างแล้วครับ
ตอนนั้นเลยครับได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่โรงพยาบาลห้าวันเสียค่ารักษาพยาบาลไป สี่หมื่นเก้าพัน บาท รถได้รับความเสียหาย
ครับ
ทั้งคันประเมินค่าซ่อม ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับ
ตอนนี้ลูกชายปกติแล้วหรือยัง
อืม
ปกติแล้วครับ
ซึ่งซึ่งคุณพรชัยบอกว่าทางตำรวจจะใช้เงินจากกองทุนปราบปรามยาเสพติดมาชดใช้ให้ใช่ไหม
ครับผมทางทางท่านผู้การ ที่ปปสภาคเหนือท่านทำเรื่องให้ครับ
เพราะจะไปเอาจากโจรคงไม่ได้และติดคุกไปแล้วอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าทีนี้เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจละนะครับว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำให้มันเกิดเรื่องแต่โจรมันต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแล้วก็ไปชนเอาใช่ไหมครับ
ครับผม
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ทางทีมงานคุณกสินประสานทางปปสพี่มีติดต่อมีเดี๋ยวมีมีข้อมูลอยู่ใช่ไหม
มีครับมีครับ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเราจะตามเรื่องให้ตามเรื่องผู้การป
อืม ค่ะ
ครับผมครับ
ปสภาคเหนือให้นะถ้าอย่างนั้นนะพี่นะเดี๋ยวตามให้นะ
ครับ ครับ ครับผมครับผม
อืมนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณถนอมครับ
สวัสดีครับ